สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจช่างยศนะครับก็ออกมาติดตั้งรีโมทนะครับ มิตซูบิชิไทรทันนะครับปี 2021 นะครับ ติดตั้งเป็นรีโมทแบบพับได้นะครับ2ดอกนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบให้ดูนะครับ ล็อกนะครับ ปลดล็อกนะครับ ล็อกเงียบนะครับ ปลดล็อกเงียบ สามารถใช้เป็นกุญแจพับได้เลยนะครับเด้งออกมาอย่างนี้ไขได้เลยเดี๋ยวเรามาทดสอบกัน เริ่มจากการไขประตูนะครับ เสียบกุญแจเข้าไป ครับไขล็อกครับไขเปิด เก็บดอกก็กดปุ่มก่อนนะครับแล้วก็พับเก็บ เปิดปิด ตัวนี้เป็นล็อกเงียบนะครับ ล็อก เปิดเงียบ ตัวนี้เป็นล็อกแบบมีเสียงนะครับ เปิดก็จะมีเสียง เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน โอเค เดี๋ยวเราทดสอบด้านในนะครับ ตรงนี้นะครับมองเห็นมาไม่รู้ ล็อกปลดล็อกนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะทำการสตาร์ทนะครับเราก็สามารถสตาร์ทได้เลยนะครับ เพียง กลางมานะครับแล้วก็ใส่กุญแจเข้าไปในเบ้านะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็บิดได้เลยนะครับ บิดสตาร์ทได้เลยนะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดับเครื่องนะครับแล้วก็สตาร์ทด้วยอีกดอกหนึ่งดูนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับเวลาที่เราติดตั้งแล้วเราจะมีกุญแจ2ดอกนะครับ อันนี้ดอกหนึ่งนะครับอีกดอกสตาร์ทอยู่นะครับเราก็จะ ดับก่อนนะครับเราก็จะมาวางไว้ นะครับเดี๋ยวมา test อีกดอกหนึ่งนะครับ เวลาสตาร์ทนะครับกดเด้งออกมาแล้วก็เสียบสตาร์ทได้เลยนะครับ ใส่เข้าไปในเบ้านะครับ โอเคสตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ อันนี้เราจะตัดกุญแจให้เรียบร้อยเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับเวลาเรียกเรามา ติดตั้งนะครับ เราก็จะกัดกุญแจให้พร้อมสตาร์ทพร้อมใช้นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนถ่านให้ใหม่นะครับ เพื่อให้อายุการใช้งานมันได้นานขึ้นนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับอยากติดตั้งรีโมทแบบนี้นะครับก็ สอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ 099104 นะครับ 4922 ย้ำอีกทีนะครับ 0991044922 นะครับ คันนี้เป็นมิตซูไทรทันนะครับปี 2021 ป้ายแดงนะครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อจองคิวได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูนอกรถกันหน่อยว่าข้างหลังเป็นยังไงนะครับว่า อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูกันขโมยก่อนนะครับเวลาที่เราล็อกรถนะครับ ล็อกรถปุ๊บเนี่ยเวลามีคนมาเปิดประตูเรานะครับมันก็จะร้องนะครับแบบนี้นะครับ ร้องมีไฟกระพริบรอบคันนะครับ จนกว่าเราจะมาเปิดรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ท้ายรถกันหน่อยนะครับว่า ไฟเลี้ยวติดทุกดวงนะครับเวลากดล็อกกดปลดล็อกนะครับ นี่เลี้ยวติดนะครับเมื่อกี้ข้างหน้าติดไปแล้วนะครับ ดูข้างหน้าหน่อยก็ได้ นะครับ ไฟเลี้ยวติดทุกดวงนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกัน รุ่นนี้เป็น 4x4 ดิฟล็อกนะครับ จะทดสอบนะครับ ล็อกปลดล็อกนะครับไททัน ไมเวกนะครับ 2021 จบเรียบร้อยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ